นันตุ ดูรา สัพพะเคราะห์ตังหลายขอเตียวกายใน12 ราศี เคราะห์มาราวีมวลมากขอตีหอนให้หากมีลาย เคราะห์เมื่อคืนตีไม้บ่หัน เคราะห์เมื่อวันตีไม้บ่หู เคราะห์เมื่อยามฟูปากยา เคราะห์ที่มาจากติสตังแปดเคราะห์นี้ ลีแขวดนี้ไกล เคราะห์จังไร เดิมมาเก่าก่อนขอเอาร้อนไม่ในอกสวง เคราะห์ตั้งปวงเงินมีเยื่อง อะไร ขอฝูงนี้หลีกไป ปัน ขอตั้งวันตกอย่าได้มาปอกขอตั้งวันออกอย่าได้มาไกล ขอตั้งใจอย่าได้มาจดชื่อ ขอตั้งเหนือ อย่าได้มาทิมถูกเคราะห์วันนี้วันผู้คือตกไปโดยกัน ปันไปอยู่ขอบฟ้าจักรวาล ตัวดาวอังคารไปอยู่ที่แผ่นดินสู ตัวดาวพุธไปอยู่ดงสังอาด ขอ ตัวดาวพัดไปอยู่ที่ตุกตัวดาวสุ ไปอยู่ที่เสา ตัวดาวราหูไปอยู่หนไกล ย ไปอยู่อุตรกุรุเขตไอสวน สัพพะเคราะห์ตังมวลนั้นอุบาท สัพพะเคราะห์พยาธิอันตราย สัพพะเคราะห์ปาไว้เมื่อยคาย สัพพะเคราะห์ขี้ร้ายแรงบ่มี สัพพะเคราะห์หัวปีอย่ามาต้อง สัพพะเคราะห์ปี้น้องตี้มาหอเฮือน ตังสัพพะเคราะห์ดาวเดือนต้องภัย สัพพะเคราะห์อย่างย้ายบ่เดินตาง สัพพะเคราะห์จังวางอย่ามาทิม สัพพะเคราะห์หลั่งริมไหลมา สัพพะเคราะห์ไร้นาและไร้ข้าว ตังสัพพะเคราะห์ผู้เฒ่าวายครัว สัพพะเคราะห์ควายงัวตั๋วกล้า สัพพะเคราะห์จ๊างม้าอย่ามาจน สัพพะเคราะห์ลุ่มบนอย่ามาทา สัพพะเคราะห์หลังนาอย่ามาสวาด ข้าจักกวาดเคราะห์อุบาทว์หื้อสูญหาย ไหลหลั่งทางย้อย ไปต๋ามฮอยตี๋นบาท นึกกากาดไปต๋ามมือดีหลี ข้าจักด่าเคราะห์หื้อหนี ข้าจักตี๋เคราะห์หื้อแล่น ด้วยทิพมนต์แก้วแก่นอาคม มันสลีโกดมต๋นพิเศษ ทรเตศไว้เป๋นคาถา ว่า อิ อะระณัง อะระหัง กุสลาธัมมา สัมพุทโธ ตุสนะโส นะโม พุทธายะ ดังนี้ ขอหื้ อ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั้นเล่า ได้สถิตเสถียรตั้งมั่น อยู่ในพระราชสมบัติ ได้อยู่ก้ำจูวรพุทธศาสนา ไปตลอดต่อเต้า ยาวจีวังนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลีแด่เต๊อะ สัพพะทุกขา สัพพะภยา สัพพะโรคา วินัสสันตุ อะเสสะโต อาจา ใจ โส อาจา ใจ โย อาจจะใน วันนี้ ก็หากเป็นวันดี เป็นวันศีและวันใส เป็นวันเปิกเสร็จกาบใกล้จื้นเจียงคาน วันนี้วันเม็งก็หมดใส วันไตก็หมดปลอด วันนี้เป็นวันแก้วยอดพญาวัน บัดนี้ หมายมี คณะสงฆ์หนเหนือ 16 จังหวัด นำโดยพระเดชพระคุณพระพรหมโมลี รักษาการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ และคณะพระสังฆาธิการ ตังหลาย ปากั๋นตกแต่งแป๋งขันบายศรี อันประดับประดาด้วยบุปผา มาลาลายอันและลายสิ่งมาหอมรสยิ่งละเมา วอน ปักแซมซ้อนลายจาดปักซ้อนกาบบายสี มีตังดอกจุมปี และกาแกดสาวรสแสดหอมไกล มีตั้งเกียงผ้าใหญ่และผ้าม่านมาหอมรสหวานสุรากุลมีตั้งดอกหอมนวลและกุหลาบมางามสะอาดปอตา มีตั้งดอกเกตาวา การเกศลิเตสบันงามีตั้งดอกมะลิลาอ่อนหอมดี สารปีหอมสวัสด มีตั้งดอกบุญนาคและหอมไกล หอมเอาใจ บ่แล้วมีตั้งดอกเกตเก้าแก้วอ่อนหอมดี มีตั้งจุ่มปีจุ่มปลาแขกปักเกี่ยวแวดซ้อนกัน มีตั้งเบญจวรรณเบญจมาศดอกลายจาดลายสี ดอกขยอมมีต้นใหญ่ขึ้นตาใส่หานเอา มีตั้งจีดอกเป่าบานใจไฟตั้งดอกปานใหญ่และจังก้อนมีตั้งดอกบัวซ้อนเหยียบกาบหอมรสราบละเมาใจ ของกินอันใด ก็พร้อมเสียง มีตั้งหมากเมี่ยงและมูลีมีตั้งแคบหมูกวนและเมี่ยงมีเครื่องทวนทีนานา เครื่องพุนจาตกแต่งตามปุ่นแป้งเดิม มีตั้งกัตตลีกรวยอ้อยหวานจืนจ้อยเอาใจ พระสกกนิกรตั้งหลายก็สอดหาเอามา เปื้อจะขออังเจิญทูลพระขวัญพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่ ผู้ทรงพระคุณ อันประเสริฐนั้นแล้ว ขออัญเชิญ32 ขวัญนั้นเล่า จุงปิกปอคืนสู่วระโน กา ยา32 ขวัญ อย่าไปอยู่ที่ศาลาสูงเก้าห้อง อย่าไปอยู่ที่ฟ้าร้องแผ่นดินสุดอย่าไปอยู่ที่สมุทรหลวงกงกา ใหญ่กว้างขวัญ ท่านเจ้าอย่าไปอยู่ต้องจ้างเอราวัณ ขวัญตะวันจุงมาอยู่ที่ตะวันตั้งเก่าขวัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นแล้วอย่าไปอยู่เมืองอย่าเท่าดอกซ้อนมัน ขวัญหูมีตั้งกู มาอยู่เตรียมแฟ มาตั้งขวัญลังขวัญแลขวัญแข้งขวัญ ขวัญมือที่เคยสวมสุบแวนไฟอ่างมาดูสลังเตรียมคิง มาตั้งขวัญตีนที่เคยย่ำใส่ดินและน้ำต้อง ขออัญเชิญ32ขวัญจุงมาอยู่แห่งห้องวระโน กา ญาบาเดียวเดียวนี้แหละนะ จยตุภวัง จยมังคะลังเตอ อาจาใจโส อาจาใจโย ข้าเจ้าขอมัดมือเบื้องขวา และมัดมือเบื้องซ้าย มัดไว้ ใจต้านเจ้าวาน ใจบานอย่าเกียจอย่าสมเสียดอ่อนตน สะปะกังวลก็ หาย ขาดสะปะพยาธิก็หายไป ซ้ำพรำดุจจะดังน้ำกลิ้งตกจากใบบัวใบบอนนั้นไซ 10 ปีอย่าไปตี้อื่น 10,000 ปีอย่าไปไหน หื้อได้อยู่กับป้อแม่และหมู่ญาติกา ได้สถิตเสถียรตั้งมั่น นำกิ๋นนำตาน พสกนิกรจาวไทยทุกหมู่เหล่านั้นนา ได้อยู่ก้ำจูวรพุทธศาสนา สถิตเสถียรตั้งมั่น 5,000 พรรษานั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต่ดีหลี แด่เต๊อะ